สวัสดีครับผมวันนี้เราก็อยู่กับเกม Radiation Island เฮ้ย มันขึ้นว่ามีซอมบี้มา นู่น เดินกระเพกมาเลยแต่ไกล สองตัวเดินท่าเหมือนกันอีก ไม่ตาย กะจะเก็บไปปราบโกโบริเนี่ย ยิงพี่ก่อนละกันไม่เป็นไรไม่กี่นัด โอเค นะครับซึ่ง part นี้เนี่ยเราจะไป บุกตรงนู้นกันนะครับ ฐานโกโบริ <laughs> แล้วก็ตรงนี้มันเหมือนกับเป็นการแลกของได้ด้วยนะครับก็คือเอาคริสตัล มาแลกของนะครับ โอเค แล้วก็มาดูซิกล่องไม่มีอะไร ไปครับ บูจัดเต็มสไนรู้สึกมันจะไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ฮะ เพราะว่ายิงซอมบี้ไปตั้ง2นัดเนี่ย เอ๊ะหรือว่าเราต้องยิงเล็งที่หัวหรือเปล่า ไรเฟิลมา เตรียมพร้อม โกโบริ ข้ากลัวเจ้ามานานตอนนี้ถึงเวลาแล้ว ถึงเวลาเอาคืนเอาหมีก่อนเอาหมีก่อนโอ้โหกระตุกกระตุก เอาหนังมันมามันได้4ชิ้นเนี่ย เอ้ยมีโอ้โหนี่ดีที่มีล็อก นี่แน่ ชิวเลยครับชิว ไหนมีล็อกเป้าอีกตรงนู้น ต้องล่าหนังด้วยนะครับตอนนี้ ล่าหนังทำกระเป๋าครับใช้หนัง150ทำกระเป๋าไซส์อะไรนะ XXL ไซส์ XXL เอ้ย โทษฐานทำให้ตกใจ ยิงทิ้งเลย นึกว่าหมี นู่นครับนู่นที่ป้อมปราการเอ้ยที่หอคอยตรงนู้นเนี่ย มันน่าสนใจ เพราะว่าโกโบริเฝ้าไว้ตั้ง 3-4 คนเนี่ยเอ้ยตั้ง 3-4 ตัวครับ ตั้ง 3-4 ตัวเนี่ยครับ มันน่าสนใจว่ามันมีอะไร กระสุนโอเคยังไม่หมดครับยังไม่หมด นึกว่ายิงจนเกลี้ยงไปแล้ว ไม่ใช่ กด F นะเพื่อเป็นการดูว่า มีซอมบี้ตนไหนเข้ามาใกล้เราหรือเปล่า นู่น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  แต่ว่าตอนที่พี่แกเดินมานี่โคตรน่ากลัวเลยครับ โดนด้วยความแม่นยำ นี่แน่ วิ่งไปหลับไป ไม่โดนไม่โดนเข้าใกล้กว่านี้หน่อยเปลืองเปลือง เก็บเก็บเฮ้ยได้หมวกได้หมวก เพิ่มเกาะเยอะขึ้นหรือเปล่า เอ้ยเพิ่มเกาะขึ้นนิดนึงก็เอาอ่ะหมวกนี้ทิ้งไปเลย มา โกโบริเหลือคนนึง ไม่โดน โดน ตาย เก็บหิน รองเท้าแล้วก็กระสุนสไน1นัดคืนทุน1นัด ผมกลัวว่าจะมีอีกอะดิ คือพี่แกมาแบบตกใจมากแบบเดินถือดาบ น่ากลัวครับ <laughs> ง่ายๆคือน่ากลัว ไม่มีอะโอเค ตรงนี้มันน่าสนใจครับว่ามันมีอะไร มีที่แลกของด้วยนี่อะไรเนี่ย โอเคครับฟิน นี่เอาไปแลกของได้ อันนี้แลกไม่ได้ครับ ใช้20 20อันนี้ใช้1คริสตัลเจ้ย พริบตาเดียว มืดแล้ว เดี๋ยวขอไปนอนก่อนแล้วกันถ้างั้น มันหลอนเกินไปครับ อยู่ไม่ได้เลยเนี่ย หลอนเกินตรงนี้โชคดีที่อยู่ใกล้ๆกัน ไปนอนก่อนแล้วเดี๋ยวมาใหม่ ในเตียงแล้วเตียงนอนก่อนนอนก่อนข้ามคืน ฝนก็ยังตกเช่นเคย โอเครีบไปดีกว่ารีบไปรีบไป ยิงเล่นสักตัวขอเนื้อมันมา พอดี ชิลครับชิลชิล เอาน้องหมี น้องหมี น้องหมี ตาย ตายโอ้โหได้หนังเยอะหนังได้อย่างง่าย เก็บเก็บเก็บไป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  go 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 สัตว์ดุร้ายตายหมดแล้ว ปืนนี่มันดีจริงๆครับ ทำให้เกมเล่นง่ายขึ้นเยอะ แต่ว่าก็ไม่ต้องห่วงครับเพราะว่าเกมนี้มีอะไรให้ทำเยอะนะครับมัน มีทั้งการสร้างบ้านแล้วก็การค้นหาแล้วก็ quest ที่เรายังไม่ทันได้เริ่มทำเลยนะครับ ไม่ได้เริ่มแม้แต่นิดเดียว เนี่ยอุ้ยแล้วก็ความลับของเกมก็เยอะด้วยละมั้ง ก็คือเกาะเนี้ยมันมีความลับนะครับ ความลับเยอะลูกมะพร้าว เก็บมาก้อนเดียวได้4ชิ้น มีด้วยโอ้โหหมอกลง ถ้าหมอกเองจะลงหนาขนาดนี้นะ โกโบริคงไม่เกิดใช่ไหมมีกระต่ายครับมีกระต่ายเกิด กระสุนเหลือ62นัด เหลือเฟือ ไอสติ๊กเก็บไป มีอะไรไหมตรงนี้ มีอะไรไหม ข้างในอะไรครับ กล้วย กล้วย นี่ตูมาบุกฐานโกโบริเพื่อมาเอากล้วยอ่ะเนี่ย บัดซบจริงๆช่างมัน มันไม่มีอะไรครับตรงนี้เนี่ยมีแค่กล้วย เปลืองกระสุนเกือบตายเมากล้วยเอ้ยตรงนี้มีบ้าน งั้นเราก็ต้องไปยึดบ้านอีกหลังหนึ่งครับ ยึดบ้านยึดบ้าน โอ้โหมีลุงกินน้ำด้วย เกมมือถือนะเนี่ย ต้องขอยอมรับเลยนะว่าเกมมือถือสมัยนี้เนี่ยทำภาพสวยขึ้นเยอะเลยนะครับ มีลุงกินน้ำด้วยอ้าวหายไปแล้ว อ๋อยังนู่นยังมีอยู่ครับ ลุงกินน้ำสวยอ่ะ อีเนี่ยโอ้ one shot one kill เฮ้ยนู่นอะไรเนี่ย เฮ้ยนู่นมันซากเรือครับ เป็นเรือลำที่ว่า เราโดยสารมาหรือเปล่าวะ ไม่น่าใช่มั้ง เอ้ยหรือใช่ ถ้าเกิดใช่นี่มันจะพีคมาก โจยโอ้ย โอ้ ขู่เหรอขู่เหรอโอ้โหเดี๋ยวเยอะเยอะเยอะ โอ้โหเดี๋ยว ยิงพลาดยิงพลาด อีเนี่ย โดนคนแล้ว อีแน่โอ้โหโอ้โหเยอะเยอะเยอะ เดี๋ยวข้างหลังหลังเข้าหลังเข้า ไหนมีไหมกด F ไม่มีให้ mark แล้ว โอ้โหเลือดแทบไม่ลดแน่ควรชุดเกราะนี่มันดีจริงๆได้เนื้อหนังมาเยอะเลยหนังหมีได้มา4จระเข้1แล้วก็หนังไอ้พวก สิงโตนะครับ ได้มา7โอเค ไหนคราฟเลยสิ นี่ได้มา10อยู่ไหนแล้วอยู่ไหนแล้ว คราฟหนังอ๋ออยู่นี่14 26 bear skin อะไรอะ เหมือนมีสัตว์ดุร้าย หวัดดีแจ้ ตายไม่รู้เรื่อง <laughs> อุ้ยอยากไปอะแต่ว่าตอนนี้เรา ค่อยไปก่อนละกัน เฮ้ยผมว่ามันน่าจะไกลครับ ไกลหรือใกล้ยังวะเนี่ย อีกไกลแค่ไหนจนกว่าฉันจะใกล้ ก็ใกล้แล้ว ข้ามเขาลูกนี้ไป ก็น่าจะถึงแล้วแหละ โอเคครับเรามาถึงจุดไหนก็ไม่รู้เหมือนกันครับผมแล้วก็เมื่อกี้เหมือนมีตัวอะไรบินผ่าน ผมไปนะครับขนลุกเลยครับเมื่อกี้ คล้ายๆกับแม่มดอ่ะใส่ชุดสีดำแล้วก็บินแม่งทะลุหินไปเลยครับ ทะลุหินไปเลย นี่แค่จะมาหาบ้านนะเนี่ย หาบ้านพัก พอดีง่วงอยากนอน แป๊บนึงดูแมปก่อน ทำไมมันอยู่เหมือนไกลอะเนี่ย จะถึงอย่างเนี่ย เอามาผิดทางมันต้องเลี้ยวซ้าย นู่นครับตรงไปฝั่งนี้ครับ ตรงไป เอ๊ะหรือว่าเมื่อกี้หลอนนะ อาจจะนอนไม่พอ ตอนนี้ผมก็เล่นทั้งวันเลยนะครับยังไม่ได้นอนเลยเนี่ย <laughs> หลอนเพราะนอนไม่พอ เคยไหมครับอาจจะเป็นเหมือนใน Don't Starve ครับ โอ้เจอแล้ว น่าสนใจจริงๆแต่เดี๋ยวก่อน ใกล้ๆบ้านเลยนี่หว่า ตรงนี้มันคุ้นๆนะเนี่ยเหมือนตรงที่เจอโกโบริครั้งแรก ขอไปบ้านพักก่อนแล้วกัน อย่างน้อยก็ขอไป checkpoint ที่บ้านก่อน พอไปที่บ้านปุ๊บมันก็จะ save ให้นี่ไง ยาโฮโอเค save ไปเรียบร้อย เปิดกล้องเจอขวดโอ้โห6 ขวด ดีครับดีดี แน่ มาดูสิ อันนี้ที่เราอยู่เนี่ยมันก็แค่แถบเดียวนะผมเราอยู่ประมาณเกาะนี้ผมเกาะใหญ่เนี่ยนะ ยังมีอีก 4-5 จุดตรงนี้เลยที่ยังไม่ได้ไป นะครับเอ๊ะแล้วมันเป็นเกาะเดียวกันหมดเลยวะเนี่ย ดูจากรูปลักษณ์แล้วน่าจะเป็นเกาะเดียวกันหมดเลยครับ แต่ว่าแค่มันแบ่งไว้3ส่วนเพื่ออะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน โอเค ไปเช็คตรงนู้นดีกว่าครับน่าสนใจมาก นู่นมีซอมบี้เดินตายด้วย เอ้ยต้องพูดว่าเดนตาย <laughs> ต้องพูดว่าเดนตาย หวัดดีอีพวกเดนตาย เย้ย โกโบริมาอีกแล้ว ดีโกโบริ เฮ้ย เก็บกระสุนปืนพกกระสุนไรเฟิล2 นัดคืนทุนเป๊ะๆ อุ้ยขวาน drop อันนี้นะครับทุบอย่างดีเลย ขวานอันนี้โคตรดีครับก็คือทุบได้ไม้ครั้งละ ได้ครั้งละ3เนี่ยครับทิ้งขวานธรรมดาไป ไม่เอาครับ โจ พวกซอมบี้ก็ drop ของดีใช้ได้นี่หว่า โอเค เมื่อกี้เหมือนกับเห็นตัวอะไรแวบๆด้วยครับ มันเหมือน ไม่ใช่ซอมบี้ยังไงไม่รู้ เหมือนจอมเวทซะมากกว่าถือพลังเขียวๆด้วยเมื่อกี้แวบๆแฟบแฟบแฟบ แจ๊ะแจ๊ะ แต่ตอนนี้ครับ เฮ้ย เฮ้ยอยู่ไหน เฮ้ยร้อน หรือร้อนไปเอง ข้างในมีของแต่เดี๋ยวก่อน ขอเช็คแถบนี้ก่อนเพื่อความมั่นใจและความสบายใจ มีมะพร้าวนู่นนู่นนู่น อะไรครับ อะไรครับอยู่ข้างใต้เหรอ ล่วง นู่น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  เฮ้ยนู่นไง อุ้ยมันปล่อยพลังอะไรมาด้วยอีแน่ เฮ้ยมอนตัวใหม่ เยอะๆมีอีกมีอีกมีอีก ไหนวะไหนวะ ต้องใช้แบบล็อกเป้า ถึงจะรู้ นู่นนู่นอยู่ฝั่งนู้น ฝั่งนู้นก็มี ต้องไปฆ่ามันครับเพื่อความสบายใจของเรา ล็อกเป้าไว้อีแน่ อีแน่ อุ้ยโดนแล้วไม่เป็นไรเลือดลดอยู่แต่ก็ไม่เยอะ เก็บอู้ได้กล่องพยาบาล2กล่อง พวกเองนี่มันตัวฟาร์มของนี่ว่า ตัวฟาร์มกล่องพยาบาล ได้มา2กล่อง แล้วก็ชุดกัมมันตรังสี ทิ้งไปเลยที่บ้านมีเพียบมีเป็นโหลเลย ทิ้งไปชุดหนึ่ง แล้วก็มาเช็คในนี่กันครับ ว่ามันมีอะไรบ้างหรือเปล่าน่าสนใจจริงๆ ที่ใหม่นะครับที่ใหม่ที่ใหม่เฮ้ยกล้องเปิดไม่ได้ มีปืน snipe นี่ผมแทบจะคุมเกมได้เลยเนี่ย มีปืน snipe ที เก็บหิน นี่ทางเข้า โอ้โหมันไม่มันหลอนยังไง ไม่ใช่มีบอสมานะ มีบอสออกมานี่เช่นเลือด100,000อะไรเงี้ยครับ RIP ล่วงหน้าเลยทีเดียวผมนี่ disconnect ออกเกมเลยอะบอกเลย นะตูจะไม่อยู่ให้มันฆ่าหรอก นะปีนขึ้นไปปีนขึ้นไป สายเมาส์จนมือเคล็ดหมดแล้วเนี่ย ตรงนี้มีของไหม ดูก่อนนะครับ ไม่มีแต่ว่ามีป้อมปืน นะต้องเช็คชั้นบนสุดนะครับ ตัวตัดสิน นะครับชั้นบนสุดว่ามีของหรือเปล่า นี่มันหลอนกันชัดๆหลอนให้ตูมาทำไมเนี่ย ไม่มีอะไรครับ ที่นี่ไม่มีอะไรเลย พูดเหมือนจอห์นคอนเนอร์ภาค3อะ ที่นี่มันไม่มีอะไรเลย มาเสียเที่ยวเลยเนี่ยเอ้ยก็ไม่เสียเที่ยวนะเพราะว่าเรามาเพื่อ checkpoint ที่บ้านอยู่แล้ว เนอะแค่มา เดินดูแล้วกันถือว่ามาเดินดู แต่ก็ได้กล่องพยาบาลไปนะครับ กับขวานนี่แหละขวานนี่คือโคตร epic สุดๆแล้ว <laughs> มันเป็นของโคตรดีครับของโคตรดี ทุบได้ครั้งละ3นะครับเดี๋ยวแป๊บนึงทุบไปดูเลย ต้องทุบโชว์ทุบโชว์ เนี่ยเห็นไหมได้ไม้ครั้งละ3ชิ้น3ชิ้น เมื่อ part ไหนว่าก็เคยได้เหมือนกันนะครับ พวกซอมบี้ก็ drop ของดีเนี่ยเพราะงั้นถ้าเจอก็ยิงทิ้งเลยครับ เจอก็ต้องยิงทิ้ง ตรงนี้ก็มีบ้านไปตรงนี้ต่อเลย ไปเป็น combo มีเสาด้วยตรงนู้น กินก่อน1ชิ้น เช็คสิว่ามาถูกทางหรือเปล่า ข้างหน้ามีซอมบี้อยู่ครับ ดีตูจะ loot ของอุ้ยใกล้เกินนี่แน่ ได้แร่ คริสตัลตรงนู้นมีบ้านด้วย นึกว่ายิงหัวแล้วจะตายเลยไม่ใช่ คริสตัลอีกแล้ว ตรงนู้นมีอีกหนึ่ง ไอ้แน่ ตาย คริสตัลอีกแล้ว ตรงนู้นเป็นเสาเลยเว้ย แต่เดี๋ยวเราไปบ้านก่อน รู้สึกจะใกล้ๆนี่แหละ ใกล้ๆนี่แหละ นี่อยู่ฝั่งซ้าย คงต้องเลือกว่าจะไปตรงนู้นหรือว่าไป ยิงซอมบี้ก่อน ตรงนี้มีอีกหนึ่งตัว ตูจะลูดของ หวัดดีพวก นี่แน่ลากอยเอ้ยได้ของอะไรเอ้ยได้แร่ มันน่าดีใจไหมเนี่ย นี่แน่ เดินไปไหน คริสตัลอีกแล้ว คริสตัลเยอะเยอะ เฮ้ย นี่แน่ ได้ไฟเบอร์กับ ขวานกากาก ทิ้งไป iron axe เราไม่ต้องการนะครับ เพราะว่าเรามีดีกว่านั้นแป๊บนึง ผมต้องขุดไอ้แร่สีเหลืองไปด้วยเพราะว่ากระสุนปืนเริ่มหมดแล้ว ซ่าเกินไปเหลือ26นัด เมื่อกี้เจอแร่สีเหลืองตรงนี้นี่ มันหายไปไหนแล้ว มันหายไปไหนแล้ว ช่างมันโอเคอ๋อนี่ มีเศษเสี้ยวเศษเสี้ยว เล็กๆเอาครับเอา เจอก้อนเล็กๆก็เอาครับตอนนี้ <laughs> เพราะว่ามันจำเป็นในการคราฟกระสุนปืนนะครับ โอเคไปไอ้นู้นต่อเลย ไปที่พักชั่วคราว มันจะถึงอย่างวะเนี่ย เฉียงไปบนซ้ายอีก เหมือนจะมีหมีอยู่ใกล้ๆ โอ้เริ่มมืดแล้วครับ บทจะมืดก็มืดโคตร มองไม่เห็นเลยเนี่ย โอเคเริ่มมีแสงจันทร์แล้ว แสงจันทร์เริ่มมาแล้วแล้วก็เริ่มมืด จะถึงแล้วอดทนไว้ มืดแค่ไหนก็ต้องอดทน แม้จะมีสัตว์ดุร้ายเพียงใด ก็ไม่หวั่น เอ้ย แต่ไอ้แดงๆนั้นเริ่มหวั่นซอมบี้ซอมบี้เย้ไม่เอาไม่เอา ร้อน สีแดงนี่หลอน ยอมเจอสัตว์โอ้โหอะไรนั่น มีพ่นไฟด้วยเหรอ ชักจะน่ากลัวแฮะ เบี่ยงซ้ายไปหน่อยโอเค ตรงไปฝั่งนี้ครับ ตรงไปตรงไปถือปืนไว้ดีกว่ารอไว้เลย เผื่อเจอตัวอะไรแปลกๆเป่าทิ้ง ต้องเช็คแมปด้วย ไม่น่าเลยหลอน เบี่ยงขวาไปหน่อย อุ้ย ตัวอะไรข่วน ขาหักด้วยกดคิวโอเคฮิวเลย ตัวอะไรข่วนไม่รู้ครับ เลือดลดวบห้าบ ตามมา 2-3 ตัวเลยด้วย ดูแมปแป๊บ เอาเลยแล้วนี่ว่าเลยแล้วเลยแล้วเลยแล้ว ไหนวะ สัตว์แน่นอนครับ ยิงพลาด มองไม่เห็นมืด อุ้ย ยิงแบบฉับไวเริ่มหนาวแล้วด้วย โอ้ย เสียวเสียว ต้องตรงไปฝั่งนี้ จะถึงบ้านแล้วอดทนไว้อีกนิดเดียว ตามเส้นทางถนนนี้ไปถึงแล้ว มาอยู่ในกลางเขาวะเนี่ยบ้านหลังนี้ เช็คของเจอกะโหลกกะลา แล้วก็โครงกระดูก โอเคครับ กินแล้วก็นอน <laughs> อ้วนแน่เองกินแล้วก็นอน โอเคผมสำหรับเกม Radiation Island นะครับ part นี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับไว้ต่อ part หน้านะฮะ